เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้า นางสาวปิยวรรณ สะอาด ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน หนึ่ง นางสาวชลิดากองพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สอง นายสิทธิชัยบุญนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวคู และ สาม นางสาวจิดาภามาประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางฝ้าย ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวปิยวรรณ สะอาด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ บรรจุและแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ เอกวิชาเคมี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ป.บัณฑิตวิชาชีพครู คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ระดับปริญญาโท คณะวิทยาศาสตร์ เอกวิชาเคมี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำหน้าที่ในการพัฒนาหลักสูตร จัดหาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการแก้ปัญหาการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รับผิดชอบเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือและเนตรนารีของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สาม หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ทำหน้าที่ในการจัดซื้อ จัดจ้าง จัดหาครุภัณฑ์ทางการศึกษาให้กับโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ และ สี่ หัวหน้ากิจการนักเรียน ทำหน้าที่ในการดูแลระเบียบวินัยของนักเรียนในโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สำหรับองค์ประกอบการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาระงาน สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน ตามที่คคส.กำหนด หนึ่ง ชั่วโมงสอน ตามตารางสอน จำนวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน สิบเก้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ รวมภาระงานที่กคส.กำหนด จำนวน สี่สิบสาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ ส่วนที่หนึ่ง ข้อที่สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ประกอบไปด้วย สาม ด้าน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา โดยให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ เพื่อให้นักเรียนหรือผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ มีทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมถึงมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรแกนกลาง และคำนึงถึงบริบทของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่เป็นสำคัญ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัดจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยครูผู้สอนเป็นเพียงผู้คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ให้ผู้เรียนได้กล้าแสดงออก ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และมีการเสนอแนะข้อคิดเห็น หนึ่งจุดสี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรมนำเสนอผลงาน หรือ Microsoft PowerPoint มีการสร้างเกมการศึกษาผ่าน wordwall ดอท เน็ต มีการทำสื่อที่ทำจากมือเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย และเกิดผลสัมฤทธิ์ตรงตามเป้าหมายของสถานศึกษาเป็นสูงสุด หนึ่งจุดห้า การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือ เพื่อใช้ในการวัด การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยใช้การสังเกต การทำแบบทดสอบ การนำเสนองาน โดยมีการวัดประเมินผลให้ครอบคลุมทั้งเนื้อหา ด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านเจตคติ เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดี มีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ หรือเกิดจากการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียน โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำการปัญหาดังกล่าวเหล่านั้นมาจากทำวิจัยในชั้นเรียน มาช่วยในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพต่อไป ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการตามกระบวนการวิจัยและสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนใฝ่ศึกษา ใฝ่เรียนรู้ อบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะ ทักษะด้านการทำงาน ทักษะการเรียนรู้นวัตกรรม ทักษะด้านการสนทนา สื่อสาร เทคโนโลยี ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทักษะชีวิต จากการให้ผู้เรียนได้ลงมือคิดลงมือปฏิบัติ ดำเนินกิจกรรม และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ทักษะการทำงาน จากการปฏิบัติกิจกรรมที่มอบหมาย ทั้งงานเดี่ยว หรือกระบวนการกลุ่ม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดในการเรียนรู้อย่างสูงสุด หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดี ผู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมให้กับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีและปลูกฝังความความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่โรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง
ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการเก็บข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน อาทิเช่น แบบบันทึกผลคะแนนตามมาตรฐานตัวชี้วัด ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน ตลอดจนมีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อจัดทำข้อมูลที่เป็นสารสนเทศเป็นรายบุคคล และนำข้อมูลดังกล่าวไปช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีการวิเคราะห์หลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยวิเคราะห์ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังเป็นหัวหัวหน้างานพัสดุในการจัดทำทะเบียนเอกสารในการจัดซื้อจัดจ้างงานพัสดุ ตลอดจนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในสถานศึกษาอีกด้วย และงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตรและการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย จึงได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป อีกทั้งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถในการประสานงาน มีเหตุผล สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ มีเทคนิคในการพูด ชักจูง แนะนำ ให้กำลังใจ ทำให้ผู้อื่นหรือเพื่อนร่วมงานสามารถวางตัว วางใจให้เป็นผู้นำ และสามารถเป็นผู้ตามที่ดี และเป็นผู้ให้ผู้รับที่ดี มีหลักการทำงาน มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม และทำงานได้อย่างโปร่งใส ปราศจากอคติ ยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงประสบความสำเร็จในการทำงาน ในด้านของการทำงานเป็นทีม ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย และสามารถประสานงานให้หน่วยงานภายนอกมาช่วยเหลือดูแลผู้เรียนในโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ได้ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ เพื่อให้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้เรียน โดยมีการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา จากทั้งหน่วยงานภายนอกและภายใน อาทิเช่น เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างวินัย และการรักษาวินัย ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานที่จัด โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร มงคลพิทยาการ เข้าร่วมอบรม การสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ อี เลิร์นนิง เพื่อพัฒนาสมรรถนะของครูให้สอนเพศวิถี และทักษะชีวิต ในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานที่จัด สสส ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมอบรม โครงการให้ความรู้ด้านการเงินพัสดุ แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินและพัสดุ หน่วยงานที่จัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง เข้าร่วมอบรม หลักสูตรวิทยากร ปปช บุคลากรภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจ สร้างวิทยากรผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ผู้รับผิดชอบในการจัด สำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และเข้าร่วมอบรม หลักสูตรเจ้าพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษารุ่นที่หนึ่ง หน่วยงานที่จัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของคุณครูในช่วงชั้นที่สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้โดยครูในกลุ่ม มาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ แล้วนำไปประยุกต์ใช้กับบริบทของห้องเรียนแต่ละห้อง สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง การอบรม การประชุม การสัมมนา มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนานวัตกรรม เพื่อจัดใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน เพื่อให้เป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมต่างๆ มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนสูงสุด
ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน จากสภาพปัญหาด้วยบริบทของนักเรียนโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ที่ผ่านมา ที่มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Demand และ On Hand ตลอดทั้งปีการศึกษา เนื่องด้วยข้อจำกัดในด้านของห้องเรียน และอาคารสถานที่ที่ไม่สามารถให้นักเรียนมาเรียนที่ห้องเรียนได้อย่างปกติ สภาพปัญหาดังกล่าวส่งผลให้ผู้เรียนเกิดภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอย หรือที่เรียกว่า Learning Loss ส่งผลให้ผลการเรียนรู้ตกต่ำ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของทักษะการเรียนรู้ ตลอดจนถึงผลสัมฤทธิ์ เมื่อพบปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนสันนิษฐานว่า การที่ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ต่ำลง เนื่องจากผู้เรียนไม่ได้รับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เต็มที่และเต็มศักยภาพ ผู้เรียนขาดการลงมือปฏิบัติ ซึ่งการปฏิบัติเป็นหัวใจหลักสำคัญของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น จึงเป็นเหตุผลในการกำหนดประเด็นท้าทายในบันทึกข้อตกลงการพัฒนางานในครั้งนี้ คือ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้เรื่องสสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะร่วมกับชุดสื่อสำเร็จรูป วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ขั้นที่ หนึ่ง ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา ถึงมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด รวมถึงจุดมุ่งหมายของเนื้อหาสาระในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง วิเคราะห์กรอบแนวคิดของรูปแบบการสอนตามแนวคิดทฤษฎี การเรียนรู้แบบผสมผสาน ระหว่างการสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับสื่อสำเร็จรูป เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรื่องสสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาม จัดทำเอกสารประกอบรูปแบบการสอนตามแนวคิดทฤษฎี รูปแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับชุดสื่อสำเร็จรูป ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับชุดสื่อสำเร็จรูป เรื่องสสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีกิจกรรมในแผนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ สอง ขั้นสำรวจและค้นหา สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป สี่ ขั้นขยายความรู้ ห้า ขั้นประเมิน สอง จัดทำแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสสารในชีวิตประจำวันทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน สาม นำแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบดังกล่าวให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา จุดประสงค์ ตลอดจนความถูกต้องของภาษา สี่ มีการปรับปรุงแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว และ ห้า นำแผนการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวไปใช้กับนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง ตัวอย่างชุดสื่อสำเร็จรูปเรื่องสสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ใบความรู้ สอง แบบฝึกหัด และ สาม แบบทดสอบ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ในการนำเอารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะร่วมกับชุดสื่อสำเร็จรูป เพื่อนำไปพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จากภาพแสดงให้เห็นผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียน พบว่านักเรียนร้อยละร้อยมีผลคะแนนสอบหลังเรียนมากกว่าก่อนเรียน ซึ่งเป็นไปตามผลลัพธ์ที่คาดหวังของครูผู้สอนที่ได้กำหนดไว้ในข้อตกลง หลังจากการนำเอาข้อมูลที่ได้จากการนำผลการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวไปใช้ มาวิเคราะห์ข้อมูล พบว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สี่สิบสี่ คน มีผลคะแนนสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ซึ่งมีคะแนนสอบหลังเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบของคะแนน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ สามจุดหนึ่งแปด ของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งเป็นไปตามผลลัพธ์ที่คาดหวังที่กำหนดไว้ในข้อตกลงการพัฒนางานของครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังมีผลคะแนนหลังเรียนต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ แต่นักเรียนมีผลคะแนนสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน จึงทำให้ครูผู้สอนจะต้องคิดหาวิธีการ แนวทาง นำมาแก้ปัญหาให้กับกลุ่มนักเรียนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ต่อไป ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สี่สิบสี่ คน ที่เรียนการที่มีการเรียนรู้ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะร่วมกับชุดสื่อสำเร็จรูป มีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของสสารในชีวิตประจำวันได้ และสามารถนำเอาความรู้ไปเชื่อมโยงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้า นางสาวปิยวรรณ สะอาด ขอจบการนำเสนอผลการจัดผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ไว้เพียงเท่านี้ และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละมาเป็นผู้ร่วมประเมินในวันนี้ ขอบพระคุณค่ะ